คนที่รวยระดับโลกหลายๆคนก็เป็นคนที่มาจากไม่มีอะไรเลยมาจากศูนย์เจ้าสัวในเมืองไทยหลายๆคนก็มาจากเสื่อผืนหมอนใบไม่มีอะไรเลย
แล้วก็ใส่เสื้อตัวนั้นน่ะซ้ำอยู่นั่นแหละ
ใช่ครับ
พอถึงเขาจะรวยเขาก็คิดว่าการที่จะต้องมีอะไรที่มันจะต้องทำให้เขาไปเสียเวลามากๆมันก็อาจจะไม่ใช่เป็นเป้าหมายของชีวิตเขานะ
ครับส่วนใหญ่ที่เห็นคนรวยระดับโลกนะครับอย่างบิลเกตหรืออย่างวอร์เรนบัฟเฟตที่แบบรวยระดับโลกเนี่ยที่เขาบอกว่าคนพวกนี้ยังซื้อเสื้อผ้าลดราคาอยู่เลยเนี่ยผมรู้สึกว่าคนพวกนี้เขาหาเงินเพราะเขามีความสุขในการหาเขาไม่ได้มีความสุขในการใช้
อืม
คือถ้าเป็นคนมีความสุขในการใช้เขาคงไม่รวยระดับโลก <laughs> แต่เขาได้เป็นคนมีความสุขในการหามันก็เลยทำให้เขารวยขึ้นมาได้
ใช่ความสุขในการหา ใช่ แล้วเงินที่เขาไม่ได้ใช้เองเขาเอาไปให้มูลนิธินะ
การกุศลใช่ครับใช่ครับ
เขาเอาไปช่วยคนที่ต้องการและจำเป็นนะจ๊ะ
ใช่ครับ
นั้นเขามีความสุขที่ได้หาและมีความสุขที่ได้ให้
ได้ให้ครับ
ส่วนการใช้ของเขาเขาคิดว่าแค่นี้เขาก็มีพอละเขามีความสุขละกับการใช้
ครับ ครับ ครับ
สุขง่ายใช้น้อย
ครับ
แต่ยังสุขเมื่อสร้างอยู่ไง
ครับ
และยังสุขเมื่อให้ด้วยเนี่ย
ครับ อย่างไอ้คำว่าพอเพียงเนี่ยขอเสริมนิดนึงผมรู้สึกว่าคนไทยเข้าใจผิดเยอะมาก
อืม
ผมก็เห็นคนขับรถเฟอร์รารี่คัน20กว่าล้านที่มีความพอเพียงเพราะเขาหาเงินได้เป็นพันล้านน่ะ
อืม
มีเงินพันหนึ่งซื้อรถ20บาทมันไม่พอเพียงตรงไหนมันก็สมเหตุสมผลสมฐานะเขาพอประมาณผมเลยรู้สึกว่าคำว่าพอเพียงนี้ไม่จำเป็นต้องมาปลูกพืชปลูกผักขับรถอีแตนหรือขี่จักรยานมัน
อืม อืม อืมอืม
คนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดแต่ผมเข้าใจนะครับว่าภาพที่ทางสื่อ รัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเอาเรื่องการปลูกพืชปลูกผักมาเป็นหลักเนี่ยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศเราเป็นเกษตรกร
มันทำได้ใช่
มันก็เลย เอาเรื่องที่ใกล้ตัวคนส่วนใหญ่มาเป็นแบบนั้นแต่ใช่ว่าทุกคนจะต้องไปปลูกพืชปลูกผักถึงจะเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียงใช่
คนที่ไม่ได้อยู่ตามไร่ตามนาเนี่ยที่อยู่อพาร์ตเมนต์ผมเห็นพี่จตุรงค์เนี่ยครับเขาไปเปิดฟาร์มแล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่าโอ้ยพอเพียงจริงเหรอแบบก็รวยแล้วนี่เป็นดารานักแสดงแบบว่าก็มาทำฟาร์มแล้วถ้าเจ๊งก็ไปก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกก็มีเงินแล้วนี่เรามาอ้างว่าพอเพียงแต่เขาก็บอกผมชอบที่พี่เขาอธิบายมากเขาก็บอกว่าถ้าคุณอยู่อพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยคุณเลิกงานจากงานประจำทำงานออฟฟิศคุณไปรับของมาขายในอินเทอร์เน็ตก็ได้หารายได้เสริม
อืม
แล้วก็ใช้อย่างประหยัดสมเหตุสมผลสมฐานะถ้าคุณหาเงินได้แบบแค่เดือนละหมื่นกว่าบาทแล้วคิดจะใช้ของแบรนด์เนมเนี่ยมันก็ไม่สมเหตุสมผลสมฐานะแล้วไงมันก็ไม่พอเพียงแต่ถ้าคุณอยู่อพาร์ตเมนต์คุณเลิกงานแล้วกลับมาบ้านคุณยังขายของออนไลน์ขายของในอินเทอร์เน็ตขายเสื้อผ้าขายของใช้แบบนี้หารายได้ทางอื่น มันก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงอย่างหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องไปปลูกพืชปลูกผักอย่างเดียวเท่านั้น
อืมอืมอืม
ส่วนอันเนี้ยที่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงต้องปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงไก่หาที่อยู่ตามต่างจังหวัด
เดี๋ยวนี้พวกพอเพียงที่คุณยายเห็นนะออนไลน์หมดนะ
ครับ ครับ
ขายผักยังออนไลน์เลย ขายมะนาวยังออนไลน์เลยขายน้ำพริกยังออนไลน์เลยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนมันไม่ได้ออกจากบ้านมันก็เหมาะกับการที่จะทำไอ้ช่องทางไปถึงสินค้าใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็สนุกสนานนะเราก็เห็นเด็กๆเนี่ยเขาก็ทำออนไลน์ตั้งแต่อายุยังน้อยแต่ถามว่าแล้วเขาเอาสตังค์ไปทำอะไร อันนั้นเราก็ให้การแลกเปลี่ยนโดยเขาไม่ได้เอาสตังค์ไปทำอะไรที่ทุจริตนะเขาเอาไปเป็นค่าเล่าเรียนของเขาเอาไปช่วยทำสิ่งที่พ่อแม่อาจจะยังลำบากอยู่ซึ่งคุณยายว่าถ้าเราสอนให้ลูกหลานของเราเป็นนักลงทุนแล้วใช้ช่องทางในการสื่อสารที่มันเป็นสังคมยุคเขาแล้วสามารถที่จะสื่อสารในทุกช่องทางที่จะทำให้การทำภาคธุรกิจเนี่ยมันเป็นพุทธกิจด้วยอ่ะมันเป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ด้วยเนี่ยคุณยายว่า ยิ่งเรากำลังอยู่ในเครื่องมือสื่อสารได้มากเท่าไหร่ ความสำเร็จก็จะมากเท่านั้น การได้เข้าใจกันในกระแสของการมีชีวิตของคนยุคนี้ที่มันต่างคนต่างอยู่เนี่ยมันก็จะไม่กลายเป็นความต่างคนต่างเห็นแก่ตัว คือเราอาจจะอยู่ในสิ่งที่เราพอใจได้ไม่เหมือนกันแต่เราได้แชร์ความ รู้สึกนึกคิดของกันและกันซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นคำตอบของสังคมในยุคปัจจุบันที่มันต้องการอะไรที่มันเป็นความสุขร่วมกันนะคือคนที่เขายังไปไม่ถึงการมีความสุขร่วมกันเนี่ยคุณยายว่าเขาไม่ได้ผิดหรอก แต่มันต้องมีรูปธรรมของคนที่ได้ไปสู่ความสำเร็จเรื่องนี้แล้วเป็นต้นน้ำให้มากๆขึ้น และอธิบาย อย่า รู้สึกว่าเสียเวลาที่ต้องอธิบาย
ครับ
แล้วมันอาจจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ขณะนั้นเนี่ยดวงตามันพร้อมที่จะเห็นธรรมแล้วมันก็จะปิ๊งของมันเองซึ่งเราก็คงยังต้อง ค้นคว้ากันต่อไปจ้ะ
ท่านบอกว่าขยันแล้วมีปัญญาประกอบด้วยแล้วเรื่องอย่างปลูกอย่างที่ผมเห็นเลยนะครับตัวอย่างชัดอย่างคนที่เป็นชาวนาเนี่ยครับแล้วเขารวมกลุ่มกัน เรามีลูกหลานก็เดี๋ยวนี้เด็กส่วนใหญ่ก็เล่นอินเทอร์เน็ตเป็นกันหมดแล้วครับเขาก็เปิด Facebook ขายข้าวออนไลน์ครับคือส่งตรงจากบ้านชาวนาจากมือชาวนาเนี่ยครับส่งเข้ามาหาคนในเมือง
ผูกปินโตกันเลยโดยไม่ต้องผ่านคนกลาง
ใช่ไม่ต้องผ่านคนกลางก็
ไม่ต้องมีคอร์รัปชัน
ใช่ครับแล้วอันนี้มันก็ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายชาวนาขายข้าวได้ราคาดีขึ้นเพราะไม่ผ่านคนกลางคนซื้อข้าวได้ถูกลงคุณภาพดีขึ้นเพราะว่าไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางตัดคนกลางออกไปก็ win-win กันทั้งสองฝ่ายคือใช้ปัญญาประกอบความขยันถ้ามีแต่ความขยันจะปลูกข้าวอย่างเดียวสุดท้ายแล้วไปโดนคนอื่นเอาเปรียบ มันก็ ไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรผมว่าอันนี้มันเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่สมเหตุสมผลพอประมาณใช้ปัญญาประกอบมีความรู้ประกอบไปด้วยในการทำมาหากิน
พอเพียงไม่ได้หมายถึงจน
ใช่ครับ
แต่พอเพียงหมายถึงความสุขที่มี ขั้นตอนของการทำตั้งแต่การผลิตอย่างเป็นสุขจริงไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
การใช้อย่างเป็นสุขและการให้อย่างเป็นสุข
ครับ
ก็คือเป็นสุขพอเพียงใน 3 step นี้เลยจ้ะ
ใช่ครับ ครับก็รวยได้ไม่ใช่บอกพอเพียงรวยไม่ได้พอเพียงก็รวยได้ครับ
โอ้ยพอเพียงเป็นเศรษฐีอ่ะเยอะแยะเลยอ่ะพอเพียงเป็นเศรษฐีเลยอ่ะมีสูตรอาหารอย่างหนึ่งเนี่ยแค่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่คนอื่นต้องการมากแต่ว่าเราทำแล้วเสิร์ฟความต้องการของคนจำนวนนั้นมากได้
ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็เห็นเป็นเศรษฐีกันเยอะแยะเลยใช่
ครับ เขาอาจจะไม่ได้ทำเพราะมองเงินเป็นตัวหลักมองที่อยากเสิร์ฟความสุขอยากเสิร์ฟของคุณภาพดีให้กับคน
ใช่ใช่ใช่
แล้วเงินก็ตามมาเอง
ใช่